จากนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นเหล่าสัตว์นรกโดนนายนิรบาลใช้เบ็ดตกและเกี่ยวโดนที่ลิ้นของสัตว์นรก ส่วนผิวหนังของสัตว์นรกก็จะโดนนายนิรบาลลากด้วยตะขอเหล็ก สัตว์นรกพวกนั้นดิ้นเหมือนปลาที่โดนโยนขึ้นบก ร้องไห้น้ำลายไหล มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำหน้าที่เป็นผู้ตีราคาสิ่งของ โกงราคาซื้อขายที่ไม่เป็นธรรม เพราะความโลภในทรัพย์สิน แล้วปกปิดความโกงของตนเองไว้ เหมือนดั่งผู้ตกปลาที่เอาเหยื่อเกี่ยวปกปิดเบ็ดเอาไว้ สัตว์นรกเหล่านี้จึงต้องมากลืนกินเบ็ดพระเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกหญิง มีร่างกายแตกเยิ้ม เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดและหนอง ถูกฝังไว้ในพื้นดินตลอด พยายามยกแขนร้องครวญครางอยู่เสมอ จากนั้นจะมีภูเขาไฟลุกโชติช่วงทั้งสี่ทิศกลิ้งมาบดขยี้ร่างของหญิงนั้น มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นหญิง มีการงานไม่บริสุทธิ์ ไม่สุจริต ทำตัวเป็นนักเลง ประพฤติตนไม่เหมาะสม ทอดทิ้งสามี คบหาชายอื่น เพราะชอบความเริงรมย์และชอบเล่นสนุก จึงถูกบดขยี้ร่างด้วยภูเขาไฟที่ลุกโพลงเจ้าค่ะจากนั้นพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นนายนิรบาลจับเท้าของสัตว์นรก จับหัวห้อยแล้วโยนลงไปที่พื้นของนรกเบื้องล่าง มาตลีเทพสารถีจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ทำกรรมไม่ดี เป็นชายที่ล่วงละเมิดหญิงอื่น เป็นชายที่ชอบล่วงละเมิดภรรยาของชายอื่น เปรียบเสมือนผู้ลักพันธะอันสูงสุดของผู้อื่น จึงโดนนายนิรบาลจับแล้วโยนพุ่งลงพื้นมหานรกแบบนี้เจ้าค่ะ สุดท้ายพระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรเห็นเหล่าสัตว์นรกที่มีรูปร่างน้อยใหญ่ มีท่วงท่าที่แตกต่างกัน มีรูปร่างที่สุดแสนจะน่ากลัว มีทุกขเวทนาที่ร้ายแรงมาก มาตลีเทพบุตรจึงกล่าวทูลว่า สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิสุดแสนจะชั่ว มีมิจฉาทิฏฐิอันลามก หลงทำชั่วด้วยความคุ้นเคย และชอบชักชวนผู้อื่นให้ทำชั่วด้วย ทำให้ผู้อื่นมีมิจฉาทิฏฐิไปด้วย จึงต้องเสวยทุกขเวทนาที่ร้อนแรงเช่นนี้เจ้าค่ะ